สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รู้จักแฟนสาว ‘หนุ่ย เอกราช อ่านข่าวทุกวันเพิ่งรู้คว้านางงาม หากย้อนกลับไปกลายเป็นข่าวเซอร์ไพรส์วงการอีกเรื่องคือเอกราชเก่งทุกอย่างเปิดตัวว่ากำลังคบหากับสาวสวย ซึ่งมีดีกรีเป็นระดับนางงามหลายคนแทบไม่เชื่อหู เพราะคาดไม่ถึงว่าผู้ชายที่มองว่าหลายคนไม่หล่อจะมีแฟนสวยได้ขนาดนี้ พูดกันว่าผู้ประกาศข่าวผิวเข้ม เอาชนะใจได้เพราะคารมดี บางก็ว่าเขากระเป๋าหนักจ่ายไม่อั้น เนื่องในสัปดาห์แห่งความรักอย่างนี้ เราจึงไม่พลาดโอกาสเป็นสิ่งแรกที่เราเปิดตัวเปิดใจชมงามจุฑารัตน์มณีธาดา ให้รู้กันไปว่าอะไรทำให้ผู้หญิงสวยๆอย่างเธอแพ้เสน่ห์หน้าผู้ชายบ้านๆคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นปาปาลัสซี่มือดีถ่ายภาพทั้งคู่ออกเดทกันเอาไว้คงมีไม่กี่หยิบมือที่รู้ว่า ‘หนุ่ย เอกราชเก่งทุกทาง และนุชจุฑารัตน์มณีธารากำลังคบหาอยู่ในสถานะแฟน เพราะดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่อยากตกเป็นสายตาของคนในสังคมเท่าใดนัก แต่แล้วก็หนีความจริงไปไม่พ้น เมื่อเพื่อนร่วมงานอย่างสรยุทธสุธนจินดา ผู้ประกาศข่าวสังกัดเดียวกันหยิบเอาเรื่องนี้มาหยิบหยอก อีกครั้งในเรื่องเล่าเช้านี้ทำให้คนทั้งประเทศได้รู้ความจริงเป็นทางการไปพร้อมๆกัน เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถามว่าคนในข่าวอย่างนุชรู้สึกอย่างไรที่ถูกถ่ายภาพจนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่รับรู้ในวงกว้างระดับประเทศทำเอาคำตอบนี้รู้สึกเฉยๆค่ะพร้อมทั้งบอกเหตุผลแก่เราอย่าเปิดอกแล้วรู้สึกยังไงคนที่มามองแฟนเราไม่หล่อดูไม่ค่อยเหมาะสมกันเราถามออกไปเพราะว่าคิดว่าผู้หญิงสวยๆอย่างนุชคงมีมาตรฐานวัดความหล่อของผู้ชายในระดับสูงแต่คำตอบที่ได้กลับมาทำเราประทับใจเธอบอกว่าจริงเหรอคะนุชไม่คิดว่าพี่เขาไม่หล่อเลยนะเชื่อปะ <laughs> เพราะถามว่าเธอให้คะแนนความหล่อพี่นุ้ยกี่เปอร์เซ็นต์หญิงสาวก็ตอบตรงหน้าอย่างไม่ลังเลว่าเต็มร้อยค่ะหนึ่งนึกคิดไม่นานและได้คิดว่าเขาน่ารักออกเธอหัวเราะแก้เขินก่อนที่จะอธิบายความรู้สึกของตัวเองให้ฟังอาจจะเพราะความหล่อจากภายในในตัวพี่เขามันหล่อทะลุออกมามั้งคะอาจจะเป็นเพราะนุชไม่ได้มองว่าความหล่อการมองที่หล่อไม่หล่อคงจะเป็นเหมือนศิลปะแต่อย่างผู้หญิงก็มีความสวยคนละแบบผู้ชายก็เหมือนกันละค่ะหล่อคนละแบบนุชไม่ใช่คนที่จะมานั่งตั้งกฎเกณฑ์ว่าสเปคแบบไหนหรือแฟนเราต้องหล่อขนาดไหนขนาดไหนคนที่เป็นแฟนกันได้ก็คงต้องเรื่องคุยกันเรื่องเดียวเป็นอันดับแรก แล้วก็ต้องให้เกียรติกันค่ะส่วนเรื่องแฟนถูกมองว่าหน้าตาไม่เหมาะสมกับเธอนั้นนุชบอกว่าฝ่ายชายก็ไม่ได้มานั่งน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเพราะทั้งคู่เข้าใจกันดีว่าคบเพราะอะไรและที่สำคัญเธอไม่คิดว่าตัวเองกลายเป็นคนสวยไม่นึกคิดเปรียบเทียบหน้าตาว่าฝ่ายชายนั้นจึงเดือดร้อนว่าคนอื่นจะมองคู่เราแบบไหนอีกอย่างนุชว่า นุชก็ไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีอะไรมากค่ะ แค่พอดูได้ที่เห็นอยู่อย่างนี้ งามเพราะแต่ง แล้วก็ยิ้มหวานให้ผู้หญิงทุกคนไหนที่แต่งหน้าทำให้สวยได้เหมือนกันแหละค่ะ ทุกอย่างมันเป็นอาร์ต จมูกที่เป็นสันนี่ก็แลเงาเอา จะเอาอะไรมากมาย แก้มที่เห็นมันยุบเข้าไป ก็เพราะมี shading คิ้วที่เห็นว่าโก่งดั่งคันศรก็เกิดจากการค่อยๆ เขียนกันทั้งนั้น นุชแต่งหน้าเก่งค่ะ เธอพูดได้หน้าตาซนๆ ปนขี้เล่น ขอบคุณแหล่งข่าวจากทูสโตออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ